ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาแนะนำเกร็ดความรู้นะครับสำหรับ บ้านไหนนะครับที่มี ฮูดดูด ควันนะครับสำหรับการปรุงอาหารในห้องครัวนะครับ เราใช้หรือว่าคุณแม่บ้านทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับหรือว่าเราผัดอะไรที่ ฟุ้งๆนะครับแล้วก็ มันจะมีแบบนี้ครับ เราใช้เราก็ต้องดูแลเขาด้วยนะครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่หลังจากใช้งานเสร็จนะครับ นี่เพียงแค่มื้อเดียวเองนะครับ ผัดมื้อเดียวเองนะครับ เมนูผัดก็จะ เยอะอย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าถ้าเรา ไม่ใส่ตัวนี้ ดีไหม มันไม่ดีนะครับไม่ใส่เพราะว่าอะไรเขาออกแบบมาให้ใส่เพื่อที่จะดัก น้ำมันนะครับถ้าเราไม่ใส่ ข้างบนข้างใน ที่อยู่ในตัวดูดนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องดีเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ใส่ไว้ถูกแล้วแต่ต้องหมั่นทำความสะอาดครับเพราะว่า ข้างในนี้ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ มาแชร์กันนะครับ อาจจะอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับเพราะว่า เราจะได้ไม่สะสมเชื้อเพลิงนะครับ มันไม่ดีกับห้องครัวเราแล้วก็ไม่ดีกับบ้านเราด้วยครับ ใครชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ทางที่ดี1อาทิตย์ล้างสักครั้งหนึ่งนะครับทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า เช็ดทุกๆครั้งหลังจากทำครัวนะครับหมั่นทำความสะอาดกันนะครับ